เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นายวิเชียรขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ที่ปรึกษานายก สมาชิกสภา และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย รอบคัดเลือก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สามสิบแปด คุณทองโบราณเกม โดยมีนายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธี นายสุรพลเจริญภูมิ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นายสุรศักดิ์อักษรกุล นางคณิตาราชนุ้ย นายณัฐพงษ์ขวงปิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ดรธนดรพุทธรักษ์ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี เป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขัน เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมณสนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานีค่ะ การแข่งขันกีฬาครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น สิบ วัน โดยมีจังหวัดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบเก้า จังหวัด มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน เจ็ดสิบแปด แห่ง จำนวนนักกีฬา ผู้ฝึกสอน และเจ้าหน้าที่จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน คน จัดการแข่งขัน สิบเอ็ด ชนิดกีฬา โดยมีคำขวัญของการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้คือ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ คือน้ำใจนักกีฬา การแข่งขันกีฬาเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน เมื่อได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนให้ได้รับการเรียนรู้ ควบคู่กับการพัฒนาความสามารถทางด้านกีฬา โดยใช้กีฬาฝึกฝนให้เป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง อดทน กล้าแสดงออก รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย จะส่งผลให้เด็กและเยาวชน เป็นผู้ที่มีความพร้อมทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ จิตใจ และสังคมห่างไกลยาเสพติดค่ะ